หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เครื่องมือช่วยค้นทรัพยากรสารสนเทศ เครื่องมือช่วยค้น คือรายการหรือบัญชีรายชื่อของข้อมูลสารสนเทศประเภทสื่อสิ่งพิมพ์สื่อโสตทัศน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ และสื่อทุกประเภทที่มีอยู่ในห้องสมุดแต่ละแห่ง ช่วยให้ผู้ใช้ห้องสมุดเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศได้อย่างรวดเร็ว และตรงกับความต้องการ เครื่องมือช่วยค้นแบ่งเป็น 3 ประเภทได้แก่บัตรรายการ ดัชนีวารสาร และฐานข้อมูล การสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศในระบบ Online Public Access Catalog มี 3 ลักษณะได้แก่ 1. การสืบค้นแบบทั่วไป เป็นการสืบค้นข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศทั่วไป ซึ่งจัดกลุ่มตามหมวดหมู่เลขเรียกหนังสือปี รูปแบบทรัพยากรสารสนเทศ หัวเรื่อง เป็นต้น 2. การสืบค้นแบบง่าย การสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศแบบง่าย สามารถสืบค้นได้เพียงหนึ่งเขตข้อมูล เช่น ค้นด้วยเขตข้อมูลชื่อเรื่อง เขตข้อมูลผู้แต่งและเขตข้อมูลหัวเรื่อง เป็นต้น โดยกำหนดคำค้นลงในช่องสืบค้น และเลือกเขตข้อมูลที่เหมาะสมในการค้นหา 3. การสืบค้นแบบขั้นสูง การสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศแบบขั้นสูง สามารถใช้สืบค้นทรัพยากรสารสนเทศได้ครั้งละหลายเขตข้อมูล หมายความว่าสามารถใช้คำค้นได้มากกว่าหนึ่งคำ หรือต้องการระบุการค้นที่มีความเฉพาะเจาะจง เช่น ใช้คำค้นได้มากกว่าหนึ่งคำ ใช้เขตข้อมูลสืบค้นได้ครั้งละหลายเขตข้อมูล เช่น ใช้เขตข้อมูลชื่อเรื่อง และชื่อผู้แต่งในการค้นหาทรัพยากรสารสนเทศ ใช้เพื่อจำกัดการสืบค้นข้อมูล เช่น จำกัดการสืบค้นด้วย เลขเรียกหนังสือ รูปแบบทรัพยากรสารสนเทศปี และหัวเรื่อง หรือเลือกช่วงเวลาการสืบค้น